ท่าน พี่ชัยนะคะ ท่านนิพนธ์นะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็ก ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านกำนันนะคะ ท่านตัวแทนผู้นำชุมชนโรงเรียนวัดกุดเวียนของเรานะคะ โรงเรียนวัดกุดเวียนของเราเนี่ย ตั้งอยู่ตำบลบุ่งขี้เหล็ก ในปีการศึกษานี้มีนักเรียนทั้งหมด 42 คนนะคะ ซึ่งโรงเรียนวัดกุดเวียนของเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะ ในการให้ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนมาโดยตลอดนะคะ บริษัทนวนครเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ เป็นบริษัทเอกชนในอำเภอสูงเนินของเราอะนะคะ ซึ่งในทุกๆปีท่านก็จะมาสร้างความสุขมาสร้างรอยยิ้มนะคะมาให้ทุนการศึกษาในทุกๆปี ดังนั้นโรงเรียนวัดกุดเวียนต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านมานำความสุขรอยยิ้มนะคะ มาฝากพวกเราในทุกๆปีนักเรียนทุกคนขอบคุณครับขอบคุณค่ะพร้อมกันลูก ในนามโรงเรียนวัดกุดเวียนต้องขอขอบคุณในความอนุเคราะห์ความเมตตาของท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกุดเวียนนะครับท่าน นายกมงคลปัจสุเนนนะครับแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับท่านประธาน การศึกษานะครับแล้วก็ท่านกำนันด้วยนะครับให้เกียรติมาวันนี้นะครับพร้อมด้วยคณะครูทุกท่านนะครับแล้วก็กราบสวัสดี นักเรียนทุกคนนะครับกับผมนะครับนายนิพนธ์ไม้ไผ่นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายการบริหารนะครับก็เป็นตัวแทนของบริษัทนวนครจำกัดมหาชนนะครับโดย มีผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับโดย มีท่านพลอากาศเอกดร.นพพรจันทวนิชนะครับประธานบริษัทนะครับแล้วก็ท่านสุทธิพรจันทวนิชนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับท่าน CEO ของเรานะครับรวมถึงท่านคุณพีรยลักษณ์ตั้งสุนาวันนะครับท่านกรรมการผู้จัดการหรือท่าน MD ของเรานั่นเองนะครับทางผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับก็ได้มอบหมายนะครับให้ทาง เขตประกอบการอุตสาหกรรมนวนครนครราชสีมาเนี่ยนะครับทำกิจกรรม CSR นะครับร่วมกับไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนนะครับทางชุมชนแล้วก็วัดนะครับให้สามารถ อยู่ คู่กับอุตสาหกรรมได้นะครับอย่างยั่งยืนนะครับในการนี้นะครับท่านก็ได้ฝากย้ำกับทางน้องๆมานะครับว่าให้เด็กๆเนี่ยนะครับที่ได้รับทุนหรือไม่ได้รับทุนก็ตามนะครับ ให้ขยันตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะครับเป็นคนดีของสังคมนะครับเติบโตมา จะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติและก็ชุมชนของเรานะครับอันนี้ท่านก็ฝากมาด้วยนะครับในส่วนของเงินทุนที่มอบให้นะครับอาจจะเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าเรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับมันก็สามารถช่วยเราแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้เนาะเพราะนั้นก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะครูและท่านผอ.ด้วยนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับก็เราก็หวัง ว่าเราจะได้มาทุกๆปีนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยายชวีครับนักเรียนชั้นอนุบาล1ครับลำดับที่2ครับเด็กชายพงศธรศรีสูงเนินนักเรียนชั้นอนุบาล1ครับเด็กลำดับที่3ครับเด็กชายชยากรวาจาจิตนักเรียนชั้นอนุบาล2ครับและลำดับที่4เด็กหญิงวรรณการเนยสูงเนินครับ
มองกล้องมองกล้องลูก มองกล้องลูก ยิ้มด้วยยิ้มด้วย มองกล้อง คุณครูรับมาด้วย
ลำดับต่อไปครับเด็กชายพัชระบุญไทยครับเด็กชั้นอนุบาล2เด็กชายธนัทนภัสตั้งผลงานครับนักเรียนชั้นอนุบาล2เด็กหญิงณัชชาสอนสูงเนินนักเรียนชั้นป.1 ครับและเด็กชายชนาทิพย์วาจาจิตนักเรียนชั้นป.1 ครับ
มองกล้องลูกมองกล้อง ยิ้มยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ลำดับต่อไปครับเด็กชายเตชิตโพนอกครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ครับเด็กชายนนทวิทย์ศรีพนมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1เด็กหญิงอมินตาอูสูงเนินนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2และเด็กชายกนกพลคดคีรีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับ ต่อไปครับ เด็กหญิงการทีลาเรียงเรียบครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3เด็กหญิงวชิรยาหนุนนาคนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3เด็กหญิงธนพรคงสูงเนินนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4และเด็กชายธนพัฒน์ตั้งผล ธัญผลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4ครับ ลำดับต่อไปครับเด็กหญิงอนัชชาอูสูงเนินนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5เด็กหญิงประกายแก้วพบสูงเนินนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5เด็กหญิงสุนิสาเหิงขุนทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5และเด็กหญิงนารีรัตน์ฉ่ำสูงเนินนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับ อีกครั้งหนึ่งครับยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับทั้ง20ทุนการศึกษาครับในวันนี้
ยกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กนะครับแล้วก็ท่านวิชัย ท่านกำนันนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ท่านผอ.คณะครูโรงเรียนวัดกุดเวียนนะครับแล้วก็ ท่านรองนายกนะครับท่านเลขา นะครับท่าน สารวัตรกำนันนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับ ในนามของโรงเรียนวัดกุดเวียนนะครับแล้วก็ชาวบ้านกุดเวียนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้นำทุนศึกษานะครับมามอบให้กับทางเด็กๆนักเรียนโรงเรียนวัดกุดเวียนของเรานะครับตรงนี้ก็มากันเกือบทุกปีนะครับที่ทางชาวบ้านนครนะครับได้จัดทุนการศึกษานะครับแล้วก็มี ไอศกรีมนะครับมาเลี้ยงกับเด็กๆนักเรียนของเรานะครับ ปีที่ผ่านมานะครับท่านก็มานะครับ ปีนี้ก็มานะครับทางผมเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนของ โรงเรียนนะครับ เป็นตัวแทนของชาวบ้านกุดเวียนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมมอบทุนการศึกษานะครับ และก็มอบไอศกรีมนะครับให้กับเด็กนักเรียนในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ตรงนี้นะครับผมเองก็ถือว่า เด็กนักเรียนของเรานะครับ มีปีนี้นะครับมีอยู่ 42 คนนะครับ ในปีหน้านะครับ ก็คงจะ ครบ 42 หรือจะลดลงนะครับ ตรงนี้นะครับก็ยังเป็นปัญหานะครับในเรื่องของเด็กที่จะเข้าเรียนในอนาคตต่อไปนะครับ เพราะว่าของเรามันเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่นะครับ บ้านกุดเวียนของเราก็เพียง 80-90 กว่าหลังคาเรือนนะครับ แล้วก็ แถวที่ใช้บริการนะครับ ก็มีตำบลโคราชนะครับ มาเรียนร่วมด้วยนะครับ และส่วนหนึ่งเขาก็ไปเรียนที่อำเภอนะครับ ในส่วนหนึ่งก็มาเรียนที่ตำบลบุ่งขี้เหล็กของโรงเรียนวัดกุดเวียนเรานะครับ ก็ถือว่าก็พยายามจะรักษานะครับมาตรฐานและคุณภาพให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่มากกว่า 45 นะครับ ไม่น้อยกว่า 40 นะครับ ถือว่าตรงนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ ถ้าน้อยกว่านี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ เขตนะครับ ตอนนี้เขตเขาก็จะควบคุมดูแลนะครับยังไงแล้วนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับ ท่านทำสิ่งหนึ่งประการใดนะครับ ในบุญบารมีของหลวงปู่เสานะครับ ก็ขอให้ท่านประสบนะครับ แต่ผลสำเร็จนะครับ พบแต่สิ่งดีๆนะครับทำอะไรก็ให้สำเร็จแล้วก็นึกสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ท่านได้ทุกประการนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานนะครับ
ท่าน ชัยนะครับท่านคณะผู้บริหารของนวนครท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดกุดเวียนแล้วก็ ท่าน ประธาน สถานศึกษานะครับคณะครูแล้วก็ ลูกๆนักเรียนที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับผมก็ต้องขอบคุณนะครับทางบริษัทนวนครนะครับซึ่ง ได้ให้ความ เอื้อเฟื้อนะครับสนับสนุนในทุกๆกิจกรรมของอำเภอสูงเนินอยู่แล้วนะครับสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนทุกโรงเรียนในเขต สูงเนินนะครับก็ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็นวนครจะเข้ามาดูแล นะครับผมในนามของฝ่ายท้องที่นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของชุมชนในพื้นที่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง บริษัทนวนครเป็นอย่างสูงครับที่ได้ กรุณานะครับ เห็นความสำคัญของโรงเรียนเล็กๆนะครับในพื้นที่ของอำเภอสูงเนินทุกโรงเรียนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่โรงเรียนวัดกุดเวียนนะครับตำบลบุงขี้เหล็กนครราชสีมาครับ วันนี้บริษัทนวนครนะครับ มา มอบทุนให้ลูกๆโรงเรียนวัดกุดเวียนนะครับ แล้วก็มีไอศครีมอร่อยๆมาให้ด้วยนะครับ
กำลังนำลูก
โอ้ไอศครีมเยอะเลย สูงเนินบ้านฉันครับ กุดเวียนนะครับ วันนี้นวนครดีๆครับมอบไอศครีมอร่อยๆให้ลูกๆนะครับ โรงเรียนวัดกุดเวียนนะครับ